มา เข้าดันกันดีกว่า แวบเข้าไป ข้างในนั้นเป็นอะไรนะจำไม่ได้ซะแล้ว ร้อนจัง หยุดก่อนนี่คงเป็นที่กบดานโจรสลัดหนูไฟใช่ไหม นอกจากพวกนี้จะขึ้นชื่อเรื่องความขัดแย้งกับโจรสลัดหนูน้ำแข็งแล้ว พวกนี้ยังขึ้นชื่อ จากเวทมนต์ไฟด้วย พวกเจ้าน่าจะต้องเตรียมเวทน้ำแข็งเอาไว้ให้พร้อม รับมือถูกต้องใช่ไหมสหาย เขาเตือนให้เราติดเวทน้ำแข็ง ขอเช็คหน่อยสิ ว่าเวทน้ำแข็งของเรา อยู่ที่อะไร L2 อันนี้อะไรไฟฟ้า โล่ แช่แข็ง อ๋อยังเลเวล1อยู่เลย <laughs> อ่ะโอเค โอ้ พร้อม เซฟอีกทีก็มั่นใจ ไป ฮึบฮึบ โอ้คาถาไฟ ปีนขึ้นไป เอ๋ หยุดเดี๋ยวนี้สหายอย่าขยับ แต่กับดักพวกนี้ขนเจ้าจะไหม้ เออ นี่ ลองแบบนี้สิเหมียว ให้คาถาน้ำแข็งมา หลบด้วยไม้เท้าจะช่วยให้เจ้าทะลุผ่านสิ่งต่างๆได้ ลองดูสิ อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหม ปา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 โอ้อย่างเบา <laughs> โอ้แต่นั้น3อันจะทันเหรอ ครับ ค่อยๆ เฮ้ยได้เว้ย โอ้โห เอ้ยเอ้ย หมวกนักเวทเพลิง โอ้โห <coughs> ต้องกะจังหวะดีๆโอ้ย โอ้ตรงนี้จะตายเอาสิเนี่ย ผมไม่มีดูดด้วย โอ้ยรอดมาได้ <laughs> โอ้ยรอดมาได้ยังไงเนี่ย ไป เดี๋ยวนะ <coughs> ไม่ประมาทขอไปฮิวก่อน <laughs> ขอไปฮิวก่อน เฮ้ยโอเค พร้อมพร้อม พร้อมพร้อม ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นป่ะ ปาบปาบปาบ เอ๋ โอ้โดน <laughs> โอ้นี่ห้องบอสเลยเหรอนี่ ก่อนเข้าอย่าเย็นๆสำรวจให้ทั่วก่อน โอ๊ย ฮ่า เหลืออีก3 อัน โอ้ได้เสื้อมาแล้ว เหลืออีก2 กล่อง ก็เท่ากับเหลือกล่องบอสกับ กล่องของ <coughs> ข้างล่างอีกอัน น่าจะครบแล้วแหละ ข้ามาแล้ว มา เจ้าพวกหนูสลัดเลือดเย็น ส่งเจ้ามาใช่ไหมเนี่ย พวกข้าไม่มีวันไปเป็นลูกเรือพวกนั้นอีกเด็ดขาดไม่มีวัน ไฟคือความอบอุ่นและชีวิต และช่วยทำให้ชีสโทสต์อร่อยขึ้น รอแป๊บนะ แต่น้ำแข็งคือความเจ็บปวดและความทรมาน ไฟย่อมดีกว่าน้ำแข็งอยู่แล้ว ท่านพร้อมหรือยัง โอ้ โอ้โห โอ้ลืมไป ใช้ไฟสู้กับท่านไม่ได้สินะ นี่ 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 นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ข้ารู้สึกว่าท่านกระจอกจังเลย <laughs> เรียกว่าอย่าลงพื้นเลย เรียบร้อย หรือเลเวลเราเยอะเกินไป <laughs> ปริซึมเหมียว เผาไหม้ ท่านี้น่าจะดี โชคไม่ดีที่หนูไฟสลัดและน้ำแข็งไม่ยอมคุยกัน ให้ข้าเข้าใจ ไม่ยอมคุยกันให้เข้าใจ ว่าไหม ทั้งไฟและน้ำแข็ง ต่างมีที่ของตัวเอง บนโลกของเรา ไม่มีสิ่งใดอยู่เหนือกว่าอีกสิ่งหนึ่ง พวกนั้นคงเป็นลูกเรือที่ไร้เทียมทานถ้ารู้จักทำงานร่วมมือกัน โอ้ เรียบร้อย กล่องนี้ ไม้เท้าไฟ เอ๊ะขาดไปอีกอัน มันอยู่ไหน มันซ่อนอยู่ไหน เก็บแล้ว เดี๋ยว มันแอบอยู่ไหนอันหนึ่ง มันอยู่ไหน เราหลงลืมตรงไหนไปหรือ ทางนี้เดินทะลุได้ไหม มันต้องมีซอกอยู่สิ ตรงนี้หรือ เอ๊ะมีบันได ใช่หรือเปล่า เอ๊ะเรามาแล้วนี่ตรงนี้ โอ้ เกือบตาย <laughs> เกือบจะมาสิ้นชีพตรงนี้ซะแล้ว เอ๊ะ แล้วมันอยู่ไหนอันหนึ่งเนี่ย อยู่ไหนนะ เจ้าบอกข้าหน่อยสิ มันแอบอยู่ไหน ถ้าหาไม่เจอเรากลับไปจุดเริ่มต้น แวบ ปึ๊บ กล่องอีกใบมันอยู่ไหน ซ้ายขวา ต้องมีทางลับอยู่ตรงไหนสักแห่งแน่ๆ เอ๊ะ ห้องนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง โถ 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 ครบแล้ว ปึ๊บ ลงบันได ใช่ทางออกหรือเปล่าเนี่ย แวบ ออกจากถ้ำ ตัดจบก่อน